ค่ะ
ก่อนเข้าสู่ประเด็นที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังตั้งกันเข้ามาชี้ชวนให้แลกเปลี่ยนให้พูดคุยด้วย ขอเริ่มจากเรื่องของตัวเองซ้ำอีกสักครั้งที่จริงที่ช่อง 9 เราก็อธิบายกันไปแล้ว คือเรื่องของเรื่องอยู่ๆปลายสัปดาห์ที่แล้ว พี่สนธิลิ้มทองกุล ก็บุคคล ระดับตำนานในแวดวงสื่อมวลชนประเทศไทยนี่แหละ
อืม
บุคคลที่สร้างปรากฏการณ์หลายต่อหลายครั้ง อยู่ๆปลายสัปดาห์ที่แล้วพี่สนธิก็ออกมาฟาดซะแรงเลย ฟาดทุกคน ที่ออกมาคัดค้านกัญชาเสรี พี่สนธิใช้คำว่าหมอแก่ๆใช้คำว่า
อืม
NGO ใช้คำว่าสสส ใช้คำว่านักการเมืองที่สูญเสียประโยชน์
อืม
จากกัญชาเสรี และฟาดรวมไปถึงหมาแก่
นักข่าวอืม
หมาแก่ด้วยเอาตรงๆเลยเขาไม่ฟาดเจาะลึกทั่วไทยนะก็ฟาดเจาะจงไปที่หมาแก่
อืม
เอากันเข้าไป ก็ผมก็พยายามทำความเข้าใจนะ กับ action ล่าสุดของพี่สนธิ ก็พอจะเข้าใจแกอยู่ พอสมควรว่าทำไมแกต้องออกมาซะแรงขนาดนั้น ทำไมแกต้องออกมาเททั้งเนื้อทั้งตัว ทิ้งทั้งเนื้อทั้งตัวเล่นกันซะขนาดนั้นฟาดหมอแก่ๆฟาดเภสัชกรฟาดคนทั้งประเทศที่ใครก็แล้วแต่ที่ไม่เห็นด้วยกับกัญชาเสรีแกฟาดหมด
เออทำไมอืม
แต่คราวนี้ประเด็นที่มาเกี่ยวข้องกับตัวเรานะหมาแก่ก็คือหนึ่งหมาแก่เอาข่าวมโนมาเล่น ได้ทุกวัน
อืม
สอง หมาแก่เล่น แบบมีธง สามธงที่ว่านั้นหมาแก่รับงานจากคนตัวอ้วนๆในพรรคเพื่อไทยแน่ๆแต่เช้าวันนี้ผมก็ได้กราบเรียนด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งถึงพี่สุทธิไปแล้วนะ
อืม
ย้ำอีกครั้ง30 ปีที่แล้วเจอแกยกมือไหว้วันนี้เจอแกก็ยังยกมือไหว้ด้วยความรู้สึกเดิมๆผมแยกเป็นเรื่องๆบางภาพ
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะสัมผัสแกในมิติไหนบางมิติผมก็เลื่อมๆไปบ้างข้ามๆไปบ้าง บางมิติผมก็ยังรู้สึกว่าผมยกมือไหว้แกได้ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร มิตินั้นจะกี่ปีกี่ชาติมันก็ยังอยู่นั่นแหละ นะครับ ที่จริงผมก็บอกไปแล้วนะ ถ้าพี่สุนธิบอกว่าหมาแก่โง่ สติปัญญาน้อย เอาข่าวมโนเรื่องพิษภัยกัญชา ผลด้านกลับของกัญชาเสรีมาเสนอได้ทุกวัน ผมก็จะฟัง ด้วยความตั้งใจแล้วก็ย้อนกลับไปพิจารณาตัวเอง เผลอไปหยิบข่าวมโนที่ไม่มีสาระไม่มีที่มา ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามานำเสนอทำให้สังคมสับสนหรือเปล่า แต่ การที่พี่บอกว่าผมรับงานเนี่ยผมเสียใจนะ
อืมโกรธไหม
ไม่โกรธ
อืม
บอกแล้วไง ผมไม่โกรธผมข้ามพ้นคำว่าโกรธเพราะผมเข้าใจทำไมพี่สนธิต้องเล่นอย่างนี้ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้
อืม
ทำไมพี่สนธิต้องเล่นเยอะขนาดนี้ผมเข้าใจด้วยความเข้าใจ
อืม
ผมก็ไม่อยากจะโกรธแล้วมันได้อะไร
อืม
โกรธไปตัวเราน่ะจะแย่
เป็นทุกข์เป็นทุกข์
เราก็จะเป็นทุกข์
ค่ะ
แต่เรื่องที่ต้องตอกย้ำกันตรงนี้ก็คือ เมื่อพี่สุทธิบอกว่าเรารับงาน
นี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับการทำวิชาชีพตรงนี้
ตรงนี้ เราเสียใจ
ค่ะ
นะ เราคงไม่ย้อนความกันอีกครั้งหนึ่งทางช่อง 9เราย้อนความไปแล้ว
อืม
ทำไมเราจึงเสนอข่าวกัญชาทุกวัน
ค่ะ
ที่มาของข่าวเหล่านั้นมาจากไหนมาอย่างไร
ก็มีการเก็บรวบรวมมีที่มาที่ไปนะ
เรารายงานไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
และอยากจะตอกย้ำอีกครั้งนะครับว่า 1. เรา สนับสนุนกัญชาทางการแพทย์ เรา โอเค กัญชาเพื่อเศรษฐกิจ สองอันนี้มันไปด้วยกัน
อืม
เปิดให้ชาวบ้านปลูกกัญชาส่งโรงงานยา มันก็เป็นเรื่องทางเศรษฐกิจ
ใช่มันก็มีวิธีการมีกระบวนการถ้าทำอย่างนั้นก็โอเคถ้าสามารถควบคุมได้
ถูกต้อง
control ได้นะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืมให้เข้าสู่โรงงานจริงๆนะอืม
ให้ชาวบ้าน
มีรายได้
สามารถที่จะปลูกกัญชาได้ภายใต้กฎกติกาที่ควบคุมได้
ใช่แล้วส่งตรงเข้าโรงงาน
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ดี
กัญชาเพื่อเศรษฐกิจ
อันนี้ดี
ขณะเดียวกัน กัญชาเพื่อเศรษฐกิจเมื่อป้อนเข้าโรงงานยา ผลิตเป็นยาที่มีส่วนผสมของกัญชา จำหน่ายจ่ายแจก บรรเทาทุกข์บำรุงสุขชาวบ้าน
เอาง่ายๆยาถูกลง
ตรงนี้ก็ดีตรงนี้ก็ดี
อ่ะ ยาถูกลงไม่ต้องไปซื้อยาเมืองนอกรักษาบางโรคที่แพงๆก็ดี
ตรงนี้ก็ดี ตรงนี้ก็ดี ตรงนี้ก็ดีตรงนี้ก็ดีแต่
อันนี้เห็นด้วยอืม
เพียงแค่ ผลิตภายใต้กติกาที่ควบคุมกันเป็นอย่างดี จำหน่ายก็ภายใต้กติกาที่คิดมารอบคอบและ เปิดให้มีการซื้อก็ต้องภายใต้กฎกติกาที่ต้องคิดล่วงหน้าเช่นกัน
ค่ะ
เช่น ต้องไปซื้อจากร้านขายยา ที่มีเภสัชกร ต้องมีใบสั่งแพทย์ถือไปที่ร้านขายยา
ถึงจะขายให้
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้น
อืมอืม
ร้านขายยาต้องไม่ขายให้เด็กร้านขายยาต้องไม่ขายให้คนท้องหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปประมาณนั้นก็ว่ากันไปถูกไหมฮะ
อืม
มันก็เหมือนกับยาอีกหลายๆตัวในประเทศเนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยยาหลายๆตัวที่มันซีเรียสเนี่ยที่มันมีผลด้านกลับถ้าไม่ระวัง เขาก็จะมีกฎกติกาแบบนี้ไง อย่างวันเนี้ย แมวสาวเดินไปซื้อแวเลียมเขาขายไหมไม่ได้
ไม่ขาย
อยู่ๆเดินไปซื้อแวเลียมที่ร้านขายยาก็ไม่ได้
อยากจะมาผสมสูตรเงี้ยก็ไม่ได้อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องเข้าใจเราประสงค์ที่จะได้เห็นอย่างนั้นโอเคจบเลยแก้กฎหมายเพื่อเอื้อให้ ปลูกกัญชาป้อนโรงงานยาแก้กฎหมายเพื่อเอื้อให้โรงงานยาสามารถผลิตยาจากกัญชาไปขายแก้กฎหมายเพื่อเอื้อให้ สามารถที่จะ นำยาที่มีส่วนผสมของกัญชาไปบำบัดทุกข์ประมาณนี้
อืม
ตรงนี้เราเห็นด้วยหมด
คุณดนัยถ้าเขาถามต่ออาจจะไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลอาจจะเป็นสถาบันหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีกระบวนการในการที่ให้ผ่านการรับรองเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับกัญชาได้
ก็โอเค แพทย์แผนไทยไง คือมันมีกฎกติกาเรื่องแพทย์แผนไทยอยู่ไง
ใช่ ใช่นี่ก็เปิดช่องใช่ที่
เขามีอยู่แล้วเขามีช่องในเรื่องของแพทย์แผนไทยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ถูกไหมล่ะ
อืม
ทีนี้สิ่งที่เราสะกิดกันขึ้นมาก็คือ จากกัญชาทางการแพทย์กัญชาเพื่อเศรษฐกิจมันแปลสภาพเป็นกัญชาเสรี ไร้มาตรการกำกับอะไรใดๆทั้งสิ้นได้อย่างไรนะ
อืม
ที่เราสะกิดกันตรงนี้ไง
ใช่ค่ะประเด็นปมมันอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ว่าคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยกัญชาทางการแพทย์กัญชาเพื่อเศรษฐกิจเนี่ย
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
มันดีมันเป็นทิศทางที่ดีแล้วมันเป็นแนวโน้มด้วย
พี่สนธิพูดจนกระทั่งหลายคน เห็นภาพเลยนะ
อืม
พี่สนธิบอกว่า กัญชาเสรีทำให้ภูมิใจไทยได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นตั้ง 5% หมายความว่าเพื่อไทยเรตติ้งตกไป 5% ดังนั้นคนเพื่อไทยจึงทนไม่ได้ดังนั้นเพื่อไทยจึงต้องส่งงานให้หมาแก่ดังนั้นหมาแก่จึงรับงานโอ๊ะไปกันใหญ่
อืม เออเราไปยุ่งอะไรกับเพื่อไทยอ่ะ
ไปกันใหญ่
อืม
ไปกันใหญ่ เดี๋ยวผมจะไปถามคนตัวอ้วนๆคนที่ในพรรคเพื่อไทยเขานินทากันนักรบในห้องแอร์ไง
นี่พยายามจะต่อสายถามแล้วนะอยากจะรู้จริงว่ามันดิวอะไรกับพี่ดนัยเป็นดิวใต้โต๊ะใต้ดินหรือเปล่านี่อยากจะถามเองนะไม่ให้คุณดนัยถามอยากถามด้วยตัวเองอยากฟังกับหูเหมือนกัน
โอ้ย พอเจอ
อืม
บอกแล้วไงถ้าพี่สนธิบอกว่าหมาแก่โง่ รู้ไม่เท่าพี่ ผมจะ happy มากผมจะมีความสุข จะมีพระหลักผู้ใหญ่คอยสะกิดเตือนคอยกระตกหาง ต้องทำการบ้านให้เยอะๆก่อนที่จะเสนออะไรดี แต่ ถ้าพี่สนธิบอกว่า ผมไปรับงานใครมาโดยเฉพาะนักการเมืองผมก็เสียใจอ่ะก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรจบละผมไม่พูดละจบผมไม่พูดละจบไม่เอาละจบ มีคนส่งข้อความเข้ามาใน Facebook ใน YouTube คาดคั้นว่าหมาแก่พูดให้ชัดรับงานมาหรือเปล่า
อืม
ผมบอก ผมพูดสักขนาดนี้ยังไม่ชัดอีกเหรอ
เขาอยากจะให้ตอบตรงๆไงไม่รับก็บอกไปเลยว่าไม่ได้รับงานแล้วก็อธิบายไปแล้วไงอืมแค่นี้แหละ
ก็แล้วแต่ ก็นั่นแหละ ไอ้ข่าวที่พี่สุทธิบอกว่ามันเป็นข่าวมโนอ่ะ เราก็คลี่ให้ดูทีละข่าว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 
มันมีที่มา
เรานำเสนอมันมีที่มา
มันไม่ใช่แค่ที่มานะคุณดนัยเป็นการเก็บรวบรวมของคุณหมอบ้างเป็นงานทางวิชาการที่เขากำลังเก็บข้อมูลเริ่มต้นเพื่ออยากจะรู้ว่าทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรและได้มีมาตรการในการรับมือ
ถูกต้องเราแค่สะกิดว่ากัญชาเสรี ต้องไม่ไปถึงจุดมีการสาธิตบ้องกัญชากัน กลางถนนสีลม
อืม
กัญชาเสรีมันต้องไม่ไปถึงจุด ตั้งโต๊ะริมถนนแถวๆข้าวสาร
อืมอยากขายก็ขาย
แล้วก็พันลำก็คือมีเขียง มีมีดนั่งซอยใบกัญชาแล้วก็พันลำก็คือมวนเหมือนมวนบุหรี่แล้วก็ขายเป็นมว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 น
ม้วนให้เป็นบุหรี่แล้วมาสูบอืม
ถูกไหม
ใช่
มันต้องกัญชาเสรีมันต้องไม่ไปถึงจุด เด็กอายุ 3-4 ขวบเผลอกินคุกกี้ผสมกัญชาเข้าไป
3 ขวบ 3 เดือนอือ
เพราะไม่รู้มันต้องไม่เกิดสภาพอย่างนี้สิ
เอา เด็กต่อให้เขียนข้างถุงนะเด็ก3 ขวบอ่านไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ถูกไหม
นะพี่นะโอเค
อืมมันต้องมีมาตรการ
พี่ผมไม่พูดแล้วนะพี่จบละพี่จบละจบละไม่เอาละพี่